สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมปรับตัวขึ้นดีนำโดยราคาน้ำมันหุ้นจีน A-shares หุ้นกลุ่มเทคและหุ้นเวียดนาม ด้านเทคนิคของหุ้นเวียดนามนะคะดัชนีไต่ขึ้นต่อตามเส้นค่าเฉลี่ย โมเมนตัมชะลอตัวแต่กลับมาเป็นฝั่งซื้ออีกรอบ ให้ใช้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะคะ เป็นตัวกำหนดการซื้อเมื่อดัชนีชะลอตัว เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุด ด้านสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำและพันธบัตรถูกกดดันนะคะ จาก bond yield ที่ปรับตัวขึ้น ตามตลาดที่ปรับคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ bond yield สหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นเกือบทั้ง curve ยกเว้นตัวสั้นๆนะคะ โดย bond yield สองปี และ สาม ปีปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มที่ฝั่งสหรัฐตามผลการดำเนินงานไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผลปรากฏว่าจากจำนวนบริษัทที่มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ บริษัทกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ผลการดำเนินงานที่ดีกว่าคาด ซึ่งเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับ สอง ไตรมาสที่ผ่านมา แต่ถือว่าสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ปกติอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิในไตรมาส สี่ ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดที่ สามเปอร์เซ็นต์ทางนี้ภาพรวมการดำเนินงานที่ประกาศออกมาแล้วนะคะ มีกำไรดีกว่าคาดราว เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญยังคงมีผลการดำเนินงานที่ดีได้แก่กลุ่มเทค กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยและกลุ่มเฮลท์แคร์ นอกจากนี้นะคะจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นของบริษัทที่ผลประกอบการออกมาดีเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นได้ดี เห็นได้จากกราฟทางด้านขวาล่าง สะท้อนว่าตลาดปัจจุบันนะคะยังให้ความสำคัญในการคัดสรรหุ้น ลงทุนตามความสามารถในการทำกำไรของบริษัท ดังนั้นนะคะการทำ stock selection เนี่ยยังถือว่าสำคัญ โดยคาดว่าหุ้นกลุ่ม growth จะยังให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นที่สุด ด้านเทคนิคดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ เส้นค่าเฉลี่ยมีแนวโน้มดีขึ้น ให้น้ำหนักขาขึ้นต่อ หากมีสถานะนะคะ ถือต่อไปได้ ส่วนการซื้อใหม่หาจุด stop loss เนี่ยเผื่อกรณีการกลับตัวของแนวโน้มนะคะ เราให้แนวรับแรกไว้ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ จุด ข้ามมาที่ฝั่งเอเชียกับ สอง ประเทศที่มีมติคงดอกเบี้ยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คืออินเดียและไทย มาเริ่มต้นที่ฝั่งอินเดียก่อนนะคะ อาร์ บี ไอ มีมติ ห้า จาก หก เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามคาด ซึ่งโดยรวมโทนยังคง hawkish นะคะ และจะไม่เร่งรีบลดดอกเบี้ยจนกว่าเงินเฟ้อจะลดลงมาแถวระดับ สี่เปอร์เซ็นต์โดยในที่ประชุม อาร์ บี ไอ มีคาดการณ์เงินเฟ้อปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ซึ่งแปลว่าเงินเฟ้ออินเดียจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ หนุนโดยราคาอาหารเป็นหลัก ทำให้นักวิเคราะห์ส่วนมากนะคะ มองว่า อาร์ บี ไอ จะกลับมาลดดอกเบี้ยในครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าช้ากว่าประเทศเกิดใหม่อื่นๆนะคะ โดยทาง Goldman Sachs มองว่า อาร์ บี ไอ เนี่ยจะลดดอกเบี้ยลงในไตรมาส สาม และ สี่ ที่ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ อาร์ บี ไอ มีคาดการณ์ จี ดี พี สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าจะได้แรงหนุนมาจากการลงทุนภาคเอกชนและความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่สูงขึ้น ด้านไทยเรานะคะ BOT มีมติคงดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองตามคาด โดยระบุว่าระดับดอกเบี้ยในปัจจุบันยังคงมีความเหมาะสมกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงิน อย่างไรก็ดีนะคะ มติออกมาไม่เป็นเอกฉันท์ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า การประชุมที่ผ่านมา นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง โดยมีคณะกรรมการ สอง ท่านนะคะ เห็นควรให้ลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ BOT มองเศรษฐกิจปีนี้มีแนวโน้มขยายตัวลดลง อยู่ในช่วง สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ กรณีไม่รวม Digital Wallet นะคะ จากระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เคยประเมินไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายน ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเพราะเศรษฐกิจในไตรมาส สี่ ปีก่อนที่ขยายตัวต่ำกว่าคาดเนื่องจาก หนึ่ง อุปสงค์โลกที่ชะลอตัวลงนะคะ กระทบการส่งออกและการผลิต สอง สินค้าคงคลังอยู่ในระดับสูง สาม แม้จำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาใกล้เคียงกับที่คาดการได้นะคะ แต่การใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยลดลงน้อยกว่าในอดีต และ สี่ นะคะ การลงทุนภาครัฐเนี่ยลดลงจากการออกปีงบประมาณล่าช้า ทั้งนี้นะคะ การบริโภคเอกชนและการท่องเที่ยวจะยังเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในปีนี้สำหรับมุมมองของเรานะคะ ด้าน KBank Capital Markets ประเมินว่า BOT จะลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ที่คาดว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ตลอดทั้งปีนี้ และจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยลงในปี สองพันยี่สิบห้า แต่หลังผลการประชุมอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ออกมาด้วยมติที่ไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ยจึงสะท้อนโอกาสการลดดอกเบี้ยภายในปีนี้ที่มากขึ้น โดยคาดว่า BOT จะรอให้เฟดลดดอกเบี้ยก่อนนะคะ เพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินบาทไม่ให้อ่อนค่า และเกิดเงินทุนไหลออก ด้านปฏิกิริยาตอบสนองของตลาดก็มีการปรับมุมมองการลดดอกเบี้ยของ BOT เช่นกันนะคะ ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงทันที ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และปิดสัปดาห์ที่ สามสิบห้าจุดเก้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทย หนึ่งพันยี่สิบแปด ล้านบาท และมีสถานะเป็น Net Outflow ออกจากตลาดพันธบัตรไทยที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก ทยอย Buy on Dip ในหุ้นกลุ่ม Growth ภายใต้ธีม Winner of New Economy ผ่านกองทุน K-Change และ K-Hit ที่ได้อานิสงส์ต่อเนื่องจาก bond yield ขาลงหากเฟดลดดอกเบี้ย ข้อที่ สอง นะคะ แนะนำใช้จังหวะนี้ที่หุ้นจีน rebound ในการลดสถานะถือครอง เนื่องจากในอนาคตอาจยังมีปัจจัยกดดัน เช่นการเลือกตั้งสหรัฐ โดยแนะนำสับเปลี่ยนไปยังประเทศเกิดใหม่อื่นๆ อย่างอินเดียและเวียดนาม ผ่านกองทุน K India และ Principal เวียดนาม ข้อที่ สาม นะคะ แนะนำลงทุนหุ้นไทยขนาดกลางและเล็กภายใต้ธีม Laggard หลังหุ้นไทย Underperform นะคะ ผ่านกองทุน เอ เอส พี เอส เอ็ม อี ที่มีการบริหารเชิงรุก เน้นลงทุนในหุ้นที่มีผลดำเนินงานโดดเด่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ